หากคุณเป็นผู้ใช้ Twitch คุณอาจรู้ว่า Twitch เป็นเว็บไซต์ขนาดใหญ่ที่สตรีมวิดีโอสด แต่คุณอาจไม่มีความคิดเกี่ยวกับขนาดที่แท้จริง และความซับซ้อนของรูปแบบที่เคลื่อนไหวที่แตกต่างกันทั้งหมดที่จำเป็นในการรวบรวมทุกสิ่งไว้ด้วยกัน เพื่อให้แอปพลิเคชันของคุณดำเนินการในนามของบัญชี Twitch หรือเข้าถึงข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับบัญชีของผู้ใช้ วิธีการตรวจสอบที่ต้องการคือ OAuth แต่เป็นเพียงบางส่วนของ OAuth 2.0 โปรโตคอลเท่านั้น นอกจาก OAuth แล้ว Twitch ยังรองรับ OpenID Connect สำหรับการไหล OAuth 2.0 ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น โทเค็น OpenID Connect เข้ากันได้กับบริการที่สร้างขึ้นเพื่อความสอดคล้องกับ OpenID เช่น Cognito โดย Amazon Web Services OAuth 2.0 คือมาตรการหนึ่งของระบบยืนยันตัวตนและจัดการสิทธิการเข้าใช้งานระบบต่างๆ เป็นมาตรฐาน RFC 6747 ที่ใช้สำหรับไคลเอนต์เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในการ Authen and Authorize เพื่อให้ได้รับสิ่งที่เรียกว่า Access Token เพื่อใช้แทน Username และ Password เพื่อนำไปใช้กับบริการอื่นๆ ทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงบอกว่าท่านมีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้างกับบริการนั้นๆ โดยแนะนำต้องใช้คู่กับ HTTPS อีกชั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุด โดยแสดงภาพคร่าวๆ เป็นโปรโตคอล Flow ดังรูป OpenID Connect เป็นเลเยอร์ตัวตนแบบง่ายๆ ด้านบนของโปรโตคอล OAuth 2.0 ซึ่งช่วยให้การคำนวณไคลเอนต์สามารถตรวจสอบตัวตนของผู้ใช้ตามการรับรองความถูกต้องที่ดำเนินการโดยเซิร์ฟเวอร์การอนุญาต รวมถึงการรับข้อมูลโปรไฟล์พื้นฐานเกี่ยวกับปลายทางผู้ใช้ในลักษณะที่ใช้งานร่วมกันได้ และมีลักษณะคล้าย REST ในแง่เทคนิค OpenID Connect ระบุ RESTful HTTP API โดยใช้ JSON เป็นรูปแบบข้อมูล ระบบวิดีโอ การนำเข้าวิดีโอ ใช้วิดีโอ RTMP และส่งไปยังระบบ Transcode ระบบ Transcode นำสตรีม RTMP ขาเข้าจากสถานีถ่ายทอดสดและแปลงเป็นสตรีม HLS หลายรายการ สิ่งนี้ดำเนินการผ่านการรวมกันของ C and C++ และ Go การจัดจำหน่าย และ Edge แจกจ่ายสตรีม HLS ให้กับ POPs ที่แตกต่างกันในเชิงภูมิภาค VOD Video on Demand ใช้ระบบวิดีโอที่เข้ามาทั้งหมดและเก็บไว้ในระบบ VOD การพูดคุย การแชทเป็นระบบกระจายแบบเรียลไทม์ที่ปรับขนาดได้สูง ซึ่งเขียนใน Go มันส่งข้อความหลายร้อยพันล้านข้อความต่อวันให้กับผู้ใช้ที่กำลังดูวิดีโอผ่านโปรโตคอล รวมถึงสนับสนุน IRC เป็นโปรโตคอลการสื่อสาร ทำให้ผู้พัฒนาสามารถสร้างบอท IRC เพื่อเพิ่มคุณสมบัติการแชทที่กำหนดเองได้อย่างง่ายดาย องค์ประกอบการแชทหลักรวมถึง Edge รับและแจกจ่ายข้อความระหว่างไคลเอนต์และบริการแบ็กเอนด์ Edge พูดโปรโตคอล IRC ผ่านทั้ง TCP DIP และ WebSocket Pub/Sub กระจายข้อความภายในโหนด Edge Pub/Sub และ Edge รวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างระบบการกระจายข้อความแบบลำดับชั้น ซึ่งดำเนินการแฟนเอาท์ขนาดใหญ่ บอแส ดำเนินการวิเคราะห์การกระทำของผู้ใช้และส่งพวกเขาผ่านขั้นตอนตรรกะทางธุรกิจ ผู้ใช้ถูกแบนในช่องที่พวกเขากำลังพูดอยู่หรือไม่ พวกเขาเป็นสมาชิกหรือไม่ พวกเขาถูกแบนหรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ เพื่อแจ้งการตัดสินใจเหล่านี้ให้เบาะแส รวบรวมข้อมูลข้ามหลายแหล่งรวมถึงฐานข้อมูล API ภายในและแคช ห้องรับผิดชอบรายการ ผู้ชม รวมถึงห้องพักร้านค้า และสอบถามข้อมูลสมาชิกทั่วทุกมุมเพื่อดึงรายชื่อผู้ดูสำหรับห้องแชทของแต่ละช่อง API เว็บและข้อมูล นอกจากบริการเรียลไทม์วิดีโอและแชท ยังมีบริการจำนวนมาก ซึ่งรวมถึง API เว็บที่อนุญาตให้ผู้ใช้จัดการและปรับแต่งโปรไฟล์และการสมัครสมาชิกของพวกเขา บริการค้นหาและค้นพบที่ช่วยให้คุณค้นหาสตรีมที่คุณต้องการ ระบบรายได้ เป็นระบบที่ช่วยให้สามารถจัดการการโฆษณาและการสมัครสมาชิก และตรวจสอบให้แน่ใจว่าพันธมิตรได้รับรายได้ เครื่องมือการดูแล ระบบที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่สนับสนุนแก้ไขปัญหาของคุณ ทั้งหมดนี้สร้างจากการผสมผสานของ Rails Go และแอปพลิเคชัน Open Source ต่างๆ ที่ใช้สำหรับการกำหนดเส้นทาง การแคช และการจัดเก็บข้อมูล นอกจากนี้ยังทำการแบ่งพาร์ติชันแนวตั้งและแนวนอนจำนวนมากของข้อมูล และ API ข้อมูลเพื่อทำให้ระบบดีขึ้นทั้งในระดับเทคนิคและระดับองค์กร จัดทำโดย นายทยากร ศีลาชัย 6051000450 ขอบคุณครับ